ร่ำรวยขั้นเศรษฐีไม่ขอรับเงินเดือน เปิดกรุสมบัติตองกวินทร์ ไม่สานรักนางเอก มุ่งหน้าจีบนางงามโลก ความเคลื่อนไหวของอดีตผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทย อย่างเจ้าตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ นายทวารวัย 33 ปี ที่ยังคงมีอาการและไม่สามารถลงเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้เลยแม้แต่เกมเดียว ก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะออกมาเผยถึงอาการ และของงดรับเงินเดือนจากต้นสังกัด เพราะรักสโมสร กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์เผยผ่าน Ball Thai Stand ถึงการบาดเจ็บสะโพกที่เรื้อรังมานาน และขอลดเงินเดือนตัวเอง โดยเจ้าตัวเผยว่าหนักสุดแล้วน่าจะ 7 เดือนแล้ว แต่ยังโอเคที่เราทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ รักษาสมรรถภาพร่างกายได้ พอหายเจ็บจะใช้เวลาไม่นาน กวินกล่าว พร้อมระบุถึงการคัมแบ็กว่าร่างกายเกือบ 100% แล้ว แต่บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะพร้อมลงเล่นเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับทีมแพทย์ ไม่อยากปิดกั้นตัวเองว่าจะลงเล่นในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ มองไปทีละขั้น พอถามถึงเรื่องเงินเดือนเจ้าตัวเผยทันทีว่า ก่อนผมเข้ารับการรักษาก็เป็นวันที่ผมเซ็นสัญญาก่อน แต่ผู้บริหารเมืองทองผมและแพทย์ คุยกันรักษาไม่เกิน 3 เดือน ด้วยความที่ไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าผมรักสโมสรแห่งนี้มาก ผมรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำงานให้เขา อยากแฟร์ทุกฝ่าย เลยคุยกับสโมสรถ้ายังเล่นไม่ได้ ก็ไม่รับเงินเดือนดีกว่า พร้อมเผยถึงการเรียนโค้ช โดยตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าอบรมโค้ชจนจบ C License แล้ว จะเรียน B License ต่อ ยืนยันยังไม่คิดถึงการแขวนถุงมือเลิกเล่นในเวลาอันใกล้ อีกทั้งตองกวินได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ตนเองได้ติดตามมารียามาตั้งแต่ตอนประกวดมิสยูนิเวิร์สและชื่นชอบในการตอบคำถาม เพราะมองว่ามารียาเป็นคนที่ตอบคำถามแล้วมีอิมแพคต่อสังคมวงกว้าง แต่หลังจากที่ร่วมร้องเพลงในรายการด้วยกันแล้ว ก็ไม่ได้มีการติดต่อกัน เพราะอยู่คนละวงการ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกันอีก ส่วนเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ตนเองไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเท่าไหร่ ตนเองก็เพิ่งจะรู้จักมารียาจริงๆในวันนั้นเอง และมารียาก็ไม่ได้รู้จักตน แต่ถ้าได้ร่วมงานกันบ่อยๆ ได้รู้จักกันมากขึ้น ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีในการร่วมงาน สถานะหัวใจตอนนี้ยอมรับว่ามีคนคุย แต่ยังไม่ถึงขั้นเปิดใจขนาดนั้น